สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูทรง เปิดข้างหลังทุยนะครับ เทคนิคการขึ้นทรงเปิดข้างหลังทุย โดยแบตเตอเลี่ยน Professional นะครับ High Clipper Hair Clipper นะครับ ผมจะใช้เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ โยกฟันลงเป็นเบอร์สอง แล้วก็ไถขึ้นสูงเปิดข้างเปิดสูงไปเลยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะตัดให้ดูช้าๆนะ กลัวจะดูไม่ทันกันนะครับ เนี่ยผมจะเปิดผมจะใช้หูเป็นเกณฑ์นะครับ ผมจะเปิดแค่ครึ่งหู ด้านหน้าแล้วก็หูด้านหลังผมก็จะแบ่งโซนแบบนี้นะครับ เวลาตัดผม จะใช้หูเป็นเกณฑ์ จะใช้หน้าหูหนึ่งหลังหูสองข้างหลังแล้วก็สาม ข้างบนสี่ ผมจะนับงี้นะครับ เวลาตัดผม เนี่ย หน้าหูหนึ่งอันนี้สองหลัง แล้วก็ข้างหลังสามนะครับ ข้างหลังก็จะทำเป็นหลังทุยนะครับ หลังทุยดูความเหมาะสมของหัวลูกค้านะครับ ว่ามีแผลเป็นมีหลุมมี อะไรไหมครับ พยายามเช็คก่อนนะครับ ถ้ามีแผลเป็นก็จะตัดขาวเกินไปนะครับ ไว้ประมาณไว้สักดำๆหน่อย เดี๋ยวนี้ผมใช้เป็น หนึ่งจุดห้า อยู่นะ หัวนี้จะไม่เฟดนะครับ จะเป็นเปิดข้าง แบบตัดง่ายๆเลยนะครับ ตัดช้าๆให้ดูเลยครับ เป็นทรงยอดฮิตนะครับ ทรงนี้ ต่อมานะครับ ใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ขออนุญาตเร่งความเร็วนะครับตอนนี้ พอดีถ้า ตัดคลิปยาวเกินไปเดี๋ยวมันจะอัปโหลดยากนิดหนึ่ง ทีนี้ใช้เป็นเบอร์หนึ่งสะบัดเชื่อมกับ หนึ่งจุดห้า เมื่อกี้นะครับ งานนี้จะเป็นงานแค่ เบอร์หนึ่ง จบงานที่เบอร์หนึ่งครับ เพราะผมอยากให้งานมันดูแบบ ไม่สั้นมาก ตรงนี้เป็นหลุมนะ ก็ขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่ให้ถ่าย ใช้เบอร์หนึ่งนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ปรับโยกฟันได้ครับ ใครสนใจแบตเตอรี่ก็ ไปที่ต่อต่อผมได้เลยนะครับ กดในตะกร้า ราคาไม่แพงเกิน ผมว่าใช้งานก็โอเคอยู่นะครับ ราคาแค่นี้ครับ ไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่ครับ ถ้าใครไม่รู้จักก็ต่อต่อคืออะไรก็เดี๋ยวทักแชทมาก็ได้นะ ทีนี้ใช้เป็นเบอร์หนึ่งครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับข้างหนึ่ง ต่อมาก็จะกันขอบนะครับ ตัวกันขอบก็ ผมก็ขายนะครับ อยู่ใน ช่องต่อต่อนะ สนใจรุ่นไหนก็ลองเข้ากันไปดูนะฮะ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วิธีขึ้นทรงนะครับ สวัสดีครับ